สวัสดีครับ ผม Soravit WhiteSun ครับ อ่ากลับมาแล้วครับคราวนี้มาพูดถึง จี ที อาร์ ที่ได้มาใหม่กับ Laurel ที่ผมอาจเคยทำวิดีโอสั้นไปแล้ว และลบไปแล้วต้องขอโทษด้วยนะครับ คราวนี้จะมาในรูปแบบใหม่ครับ วันศุกร์คลิปอาจจะลงน้อยลง แต่อาจจะเกี่ยวกับการรีวิวรถที่เพิ่งได้มาใหม่ทุกคัน นะครับ ส่วนวันอาทิตย์จะเกี่ยวกับเรื่องอื่นตามปกติ นะครับ อันนี้พูดถึง จี ที อาร์ ทั้งสองคันก่อน คันแรก สามสอง สีแดง คันนี้ได้มาจากแพ็ค Car Creature ทู แพ็ค คือแพ็คสองคันครับ คู่คันนี้คือ เอช เค เอส คันอาจเคยได้มาแล้วก็คือ เอช เค เอส อาร์ สามสอง นั่นเอง ส่วน สามสอง Nismo คันนี้ก็ได้มาคู่กับคันที่ผมเคยได้มาแล้วในเวอร์ชั่นรถบรรทุก ก็คือ อาร์ สามสี่ Nismo นั่นเองครับ ก็คือคันนี้ครับ แต่จะต่างนิดหน่อยคือสีจะเข้มกว่าของ อาร์ สามสี่ ที่มารถบรรทุก และตรง Nismo จะตรงกว่านะครับ คันกลางคือ Laurel นะครับ Nissan Laurel ตัวสองพัน ตัว สองพัน เอส จี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้มาจากแพ็ค ที่เพิ่งมาเลย โบลีวาร์ อาจถูกเปล่านะฮะ แพ็คต่อไปนั้นจะเป็นยังไงต่ออ่ะ อ่าก็หมดแล้วครับสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ คลิปมาใหม่ทุกวันศุกร์และอาทิตย์ครับ ศุกร์อาจจะเจอน้อยลงมากเลย ไปเจอคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันครับผม